What?
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องของ Somying อีกแล้วจ้า วันนี้นะคะอากาศดีนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะคะ หญิงก็เลยจะพาเด็กๆนะคะ โจเซฟลิลลี่นะคะ ไปที่น้ำตกนะคะ ก็เดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะคะ พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ จะ ให้
Make sure to like and subscribe.
ส่วนมากนะคะ บ้านแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านเก่านะคะ เก่ามาก ตั้งแต่คริสตศักราช 1882 นะคะ บ้านบางหลังนะคะ สร้างนานมาก สวยมากเลยค่ะ ที่นี่จะเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้เมือง แต่สวยมาก โซเฟอร์ก็ไม่เคยมานะคะ แต่ใกล้ถึงแล้วค่ะ อีกประมาณ 12 นาทีนะคะ ดูจาก GPS นะคะ น้ำตกที่เราจะไปนี้นะคะ เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดใน Wales right?
Mm-hmm.
สูงที่สุดนะคะ
Yeah, got it there.
And from here.
เห็นแล้วค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมนู่น
It's got to be bigger than
สวยมาก
that's not the biggest waterfall, is it?
เป็นน้ำตกที่สูง
Yeah, but you could go down in the valley, look.
ที่สุดใน Wales นะคะ
What?
We're up high here.
You know that. I think I'm scared of heights. I fear of heights.
Maybe it looks small when it's like when you're up high, but when you get closer to it, it looks massive, doesn't it, Scott?
แล้ว ใกล้ถึงแล้วค่ะ ภูเขา สวยมาก
Imagine walking to the top of it. That'd be so
You can, I think.
It's a trail. What are you doing? Are you screaming?
Joseph. I wouldn't
สวยจริง
want to just roll down that hill now because there's rocks there.
ค่ะธรรมชาติ
But that's like the thing on Roblox where you bleep the bones.
เนี่ยค่ะ เขาก็จะไหลลงมาตรงนี้นะคะ
I have to park here and then walk up.
It's weird. It's like when you bleep the bones.
พี่สกอตบอกเราต้องจอดรถแถวนี้นะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปนะคะ อุ้ยน้ำเป็นแต่เย็นค่ะพี่น้อง เสียดายยังไม่ได้ เอากางเกงมา
Do you reckon park here?
Scott, would you want to roll down there? Rocks there.
You have to pay for the car park, I think.
สวยมากเลยค่ะพี่ น้อง
Don't park in the middle of the road.
What?
เดี๋ยวหาหม่องจอดรถก่อนนะจ๊ะ นู่น เลี้ยวไปแต่ไกลๆก็ เห็น
What was that blue thing that was falling down the mountain?
โอ้ยสวยมากค่ะท่านผู้ชมดูไกลๆนี่สวย นี่ยังไม่ไปใกล้ๆนะคะ
Hey!
เด็กๆก็กำลังลงรถ อากาศเย็นดีมาก
This place is crazy.
Be careful.
Jesus.
มาไม่เสียเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นภูเขานะคะ
Right, I can change shoe.
Change, you want to change too?
เด็กๆกำลังเปลี่ยนรองเท้า
I never really
ฝนลิ้นเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนลิ้นปล่อยๆก็บ่ได้ตกแฮงเนาะจ้ะ
It
Thing. Right.
looks so
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปน้ำตกกันนะคะ Let's go เร็ว คันมีผักเสี้ยนผักหยังสิเนาะจ้ะ หญิงก็จะ พอได้เก็บให้
So when you're far away from it, it looks small, but when
พี่น้องเบิ่งอยู่ เนาะจ้ะ โอ้ยงามคักน้ำ
you
แน่
get closer, it looks absolutely massive.
สวยมาก
Before you work
Yeah, I don't know.
Let's go
Imagine just touching that fence, you know. Oh, again, closer, look, look, look! There's a hammer there.
น้ำเป็นตาเย็นตาเย็น
Hammer, did you just say?
Yeah,
Let's go
Something like that.
what's there?
ฝั่งนี้ก็มีเนาะจ้ะพี่น้องแบบเป็นน้ำตกไหลมาสองฝั่ง สวยมาก มาไม่เสียเที่ยวนะคะ
Our floor
<laughs> เมืองจ้ะ
We skip stones.
ตอนแรกอะคิดว่ามันจะบ่มีเนาะจ้ะ พี่น้องนี่จ้าผักเสี้ยนเนาะจ้ะ นี่คือผักเสี้ยนป่านะคะ คนไทยเขาก็จะเก็บไปเฮ็ดส้มผักกันเนาะจ้ะ
Come on. Come on,
Come on, before the rain comes.
Then you're
<laughs>
Me and Squirrel the fastest here. It's not. It was running.
Yeah, get hold of the guy's hand. We're on a road here.
Yes, we're on a road.
Or him, he's running to.
They're still. We've only gone one night and we're still.
It's still too small. Quite big, isn't it?
No, I don't think it's small now because we're so Scott.
คือบ้านใครอยู่แถวนี้คือโชคดีนะคะ
It looks like it's small, and when we're
คือแบบ อยู่กับธรรมชาติมากๆ
it is big. No,
สวยมากค่ะ อันนี้ดอกดัฟฟิเดล งามเนาะจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติบำบัดนะคะวันนี้
That's beyond, isn't it? Don't come.
ว่าบ่หนาวก็หนาวอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> เย็นหู มื้อนี้พาพี่น้องออกมาเบิ่งธรรมชาติเนาะจ้ะสวยๆงามๆ อยู่แต่บ้านหลายมันก็เบื่อเนาะจ้ะพี่น้อง <sighs> สวยมากนะคะ Beautiful, right? You like it? <laughs> Now I feel cold.
Me too. Just right there.
นี่ก็เป็นนางแบบตัวน้อยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือน้ำตกที่สูงที่สุดใน Wales นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปต่อค่ะ
See the humongous steps.
ถ้าเรามาจอดรถตรงนี้นะคะ เราก็จะเสีย
Is there bathrooms here?
5 ปอนด์นะคะ
Yeah, that's come down. Down from the other side. You go up there, see?
Scott.
All the way from the top and then down the other side. But we won't do that today.
What's down the other side?
It's too slippy with the kids.
Yeah.
You can go this way, see where that man's going.
Maybe just here.
Yeah, this one just takes you to the bottom.
Yeah.
This one takes you up all the way, top, then around and down.
Don't want to go to top.
I want to go to the top.
Not with the kids. Could they say, like, when I read, it said a little bit.
Go there.
This way.
วันนี้
That's the way.
ก็พาเด็กน้อยมานำเนาะจ้ะ
It's not the way
แบบว่าขึ้นไปสูง เดี๋ยวเด็กน้อยลื่นเนาะจ้ะ เพราะว่าดินมันก็ยังเปียกอยู่
I don't know how big it was going to be or what. You going adventuring?
Yeah.
Where are we going?
To the top of the highest waterfall.
In where?
Wales.
Can hear it, can you?
Yes, I can hear it. It's like I'm hiking.
Okay. Oh, careful.
With all these rocks, it's like I'm hiking.
You all right?
Yes.
Sure?
I'm sure.
Careful, and I said to the
So, is that
slippy.
เขียวๆนี่เป็นมอสเนาะจ้ะ เกาะตามก้อนหินเนาะจ้ะเต็มเลย
When you're not close to it, it looks like it's small. And when you're close to it,
โอ้ยสวยมากค่ะท่านผู้ชม ยิ่งมาใกล้ยิ่งสวยนะคะ น้ำเป็นตาเย็นค่ะ
Wow, it's going to fall down. Whoa, look at this big rock.
สวยมากค่ะ
Big rock, too.
Don't run.
I'm not seeing.
If you fall down, Joseph, come here, please.
Why?
Careful. Go to the side.
Whoa, well, I'm going to the side.
สวยมาก ไหลมาจากตรงนู้นนะคะ สวยจริง สวยจริง สุดยอดค่ะ
Whoa, not a on. This is dangerous. It could be dangerous. <laughs> See, I told you it's dangerous. Well, these rocks are getting really slippery though.
ต้องค่อยๆจับ
Where have you fallen there though?
มือลงมานะคะ เพราะว่ามันลื่นมาก
Be careful.
Okay.
ถึงแล้วค่ะทุกคน สวยมากเลยนะคะ
That's the biggest waterfall that I've ever.
ที่นี่เป็นน้ำตกที่
That's the biggest waterfall I've ever seen in my whole entire life.
ขึ้นชื่อ ว่าสูง ที่สุดในเวลส์นะคะ อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
That's really big though.
เสียงน้ำตกก็ดังมากเลยค่ะ
Don't get down there.
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ เปิดเข้าไปได้ ไปฝั่งนู้นได้นะคะ
Looks so cool for me.
Yeah.
Yeah.
Little careful, right?
Wait, careful, Lil. Let me, you have to take my hand.
คนอยากจับน้ำเนาะจ้ะ
You're down, not a swimming it there.
สวยมากเลยนะคะ
It's freezing. Imagine if we just fall down there.
Yourself, how cold? Freezing?
It's a little bit freezing, but not that.
It's like a cave. Oh! Yeah. Look where Scotty. Look where Scotty.
ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นรูเราเหมือนน้ำเพาะหินนะคะ แล้วทีนี้มันเป็นหลุมนะคะ เป็นรูตรงกลางเลยค่ะ สวยมาก ถึงก่อนพูดนะ สวย สวยเหมือนในหนังเลยนะคะท่านผู้ชม ลิงน้อยสองตัวสามตัวก็อยู่นี่ ก็มีคนเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้แดดไม่ออกก็จริงค่ะ แต่ว่าอากาศก็ถือว่าดีนะคะ สวยมาก น้ำก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะคะ ไหลลงไปจนนู่นถึงทางที่เราขึ้นมาเลยนะคะ เด็กก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าคันดื้อๆคือจังสีเนาะจ้ะเบิ่งบ่ทันเนาะจ้ะพี่น้องก็ตกน้ำตกหนองไปก็ยากอีกเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดคืนบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ต้องดูแลเด็กน้อยดีๆเนาะจ้ะระวังเอา อันนี้เป็นพีทมอสเนาะจ้ะงามงามเขียวหลืบๆอยู่น้ำก้อนหินเนาะจ้ะโอ้ยสวยสวยมาก อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยกันนะคะ ธรรมชาติที่นี่คือสวยมากนะคะ
Yes! Yes! <laughs> Oh yes, though. Oh yes. What was that one? Yes, my champion stick! My trophy now!
งามแฮงเนาะจ้ะพี่น้อง รับรองบ่ผิดหวังเนาะจ้ะ ถือว่ามาคุ้มมากนะคะ เดินทางมาประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ตอนแรก GPS บอกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่พอมาจริงๆแล้วรถไม่ติดนะคะ ก็ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ สวยมากงามแฮงเนาะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องสำหรับวิดีโอนี้เนาะจ้าหญิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าพี่น้องจังไหนกะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สุดท้ายนี้หญิงก็ฝากทุกคนนะจ้าซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย